ตีหินตีหินตีหินก่อนตีหินก่อน
เอาหินก่อนตีหิน
ช่างยนต์ลงช่างยนต์ช่างยนต์ลงเลย
คนไหนเว้ย
เชียร์การ
เอาครับ เข้ามา channel ลุงจูติดเกมนะครับ วันนี้เข้ามาในเกม gta นะฮะนี่แก๊งของเรา
ไปพีต้า
ช่างยนต์นะครับชอบดำ
พีต้าไปดิ
นี่มาเทศกาลตีหิน
ไม่ไหว
มีกิจกรรมตีหินกัน
ไปดิเนี่ย
ตอนนี้เราก็ปล่อยให้เขาตีกันก่อนนะครับรอพวกก่อนอ่ะเราพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไอ้จ่าพร้อมยัง
พร้อมนะลุง
ไปเราก็จะเข้าไปบวกกันครับผม
รอแป๊บนึงพี่ต้ารอแป๊บนึง
นี่ครับควักไม้ครับ
ต้ารอแป๊บนึง
เดี๋ยวพี่มาดีมาดี
ไอ้เด็กเหี้ย
ขวดครับผม
เออเออ
ขวดให้ล่วงครับขวดให้หมดครับ
โอ้ทีเดียวแตกเลยว่ะโดนขี้
ขวดให้หมดครับขวดให้หมดขวดให้หมดครับ
สวยลุง
ล่วง
โทษโทษโทษ
ผมเป็นแถบอะ
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ซุนอีกแล้ว
ล่วง
ไอ้เหี้ยเต็มต่อยรัวที่ผายเลยช่างไฟอะ
อันนี้ก็จะมีเสียงแทรกเข้ามานะครับผู้ชมมากมายเลยนะครับตอนนี้ร่วมกิจกรรมของเรา
โอ้ยพี่ผมยังไม่ออกเลยพี่ตีต่อยได้แล้วเหรอ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห frame rate ตกยังรุนแรงเลยครับโอ้โห
ขอควิดหน่อยจ้า
โอ้ว้าวนี่นะ
ต่อยพิษไอ้สารโทษที
อืมก็ได้
เจ๊ผมขอศึกสายเลือดก่อนเจ๊ ศึกสายเลือดศึกสายเลือด
ตัดได้แล้ว
มึงก็พูดได้นะ
พี่ชายผมยังไม่ออกเลย
สายเลือด
เอาเจ๊ดิ
สายเลือด
มันเล่นกันเป็นปะวะไอ้เหี้ย
ก็มาดิก็มาดิ
อุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษ
ออกเสร็จก็ตีแล้วเป็นแกแม่งดูแม่งก็เล่นดิ
ช่างยนต์ช่างยนต์ช่างยนต์
ปาดแม่งมัน
ช่างยนต์รวมหินหน่อยครับ
ไปลุยตอนนี้ยังอีกป่านะครับคุณผู้ชมครับเรามีเวลาตีหินอีกตั้ง หนึ่งพันสี่ร้อย วินาทีแล้วก็ขวดคนเล่นไปก่อนครับผมไอ้กูมาช่วยแล้วนี่น่ะ
โอ้ลุงลุงไม่ช่วยผมเลยเอาลุงพี่
เอาอีผู้หญิงเสื้อขาวอีผู้หญิงเสื้อขาวกูจะหวดมึงอะอะไร
ตีหินโหล
อะไรเราอีเสียงแหลมนี่นี่
เอาเลย
นี่แน่นี่
ไอ้ลุงลุงตีหินลุงลุงตีหิน
ตีทำไมอีกตั้งนานตีคนก่อนอีอีอีผู้หญิงนี่หวดหนักๆเสียงเสียงแหลมนัก
ไอ้เชี่ยนี่ต่อยผม
โทษโทษโทษ
อืม อืม ไปครับตาครับคุณผู้ชม
อุ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ
มัดตีมัด
เฮ้ยมาช่วยแล้ว
โหดกันจังวะโหดกัน
เออโอ้ยมีเสียงของเราแม่งมีเฮ้ย เฮ้ย ไอ้ เอ้ย
อุ้ยแตก
เอ้ย เอ้ยโอ้โหโดนไข่วะนะ
พี่ช่างยนต์ได้เห็นเฉยเลยวะ
เราเยอะนะเรามาเยอะแล้วนะครับช่างยนต์ตอนนี้สีดำนะครับ อ่าควักไม้ก่อนนะครับไปครับ ลุยเว้ยพวกเรา
ช่างยนต์ลุย
โอ้โหทีเดียวล่วงครับผม
โอ้ยไอ้ก้าใครโดนอ่ะ
โหดครับ
ขอโทษเพื่อนขอโทษ
บางโตมันจะติดขี้ง่ายไปปะวะ
ไปครับลุยต่อ
ช่างยนต์สู้สู้ช่างยนต์
ไอ้กูมาช่วยแล้ว
สู้สู้
กูมาช่วยแล้ว
ช่างยนต์สู้ตาย
กูมาช่วยแล้ว กูมาช่วยแล้ว วนหาเอาดิโอ้โหทีเดียวอ่ะไม้แม่งโหดว่ะ เฮ้ยเพลงหมัดฟอเรสเป็นไงบ้างวะ
นี่อะลุงนี่ละ
พี่พี่ได้สนับยังอ่ะ
ตีเหรอ
จ้า จ้า
ว่าไง
ได้สนับยัง
ได้แล้ว ถอยถอยทักเกียง
เบ้
พี่อยู่ตรงไหนวะ
พี่เชื่อป่ะ
อุ้ยอุ้ย
เบ้ เบ้
พี่ได้ยินเสียงสนับมันมีคนเดียวอ่ะ เนี่ยแล้วก็มีผู้หญิงเนี่ย เนี่ยแล้วก็มีผู้หญิงเนี่ยอีดอกเนี่ยกูโดนต่อยเนี่ย
เอ้ยโอ้โหมันครับ ตอนนี้มีแต่ความรุนแรงครับเต็มจอไปหมด
โอ้ไอ้เหี้ยตีกูก็ใหญ่เลยเอ้า เห็นกูมีชนะตีกูกันใหญ่
ไปครับ
ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ผู้หญิงอยู่ไหนวะอีผู้หญิงอยู่ไหนวะอีผู้หญิงอยู่ไหนวะ
นี่แน่ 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 เบาะไปหนึ่งเบาะไปหนึ่ง
ดี
คุณแจคุณแจคุณแจ
เห็นกันนะครับ
แจแจฮะ
เฮ้ยโทษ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 
เราพวกเดียวกันเองเลย
แจ เอา
ก็เอาดิก็เอาดิ เอาดิ เอาดิ
โทษพี่
อ้าวหวดกันเอง
ไหนลุงอยู่ไหน
หวดกันเอง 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 โอ้โหสุดยอด
มีสนับแล้วเก่งขึ้นเยอะไอ้เหี้ยบอกเลย มึงมาดิ
ติดกันเลยแทง
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
โค้งมาหายเลยนะ
ไม่รู้มันล็อกมีดมันล็อก
ไปลุยเราลุยไอ้คือผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงอยู่ไหนวะ อยากหวดแม่ง
ใครหวดผม
ไม่รู้
เออเออเออ
เอ้าโทษ
ลุงหวดผม
เฮ้ยมันมันมันตื่นขึ้นมาเรื่องมันเต็มเลยเปล่าวะ
เวลาเป็นต้องด่า
เต็มเลยเลยลุง
ไม่เห็นมันหยิบไม้ขึ้นมาเลยวะ
ได้ดิได้ดิได้ดิ ได้ดิ โอ้ยเหี้ยสีแดงเนี่ยแม่งเหี้ยจริงไอ้สัส
อ้าวงั้นกูช่วย
เนี่ยสีสีฟ้าเนี่ยมันมีแต่สนับเนี่ยเอ้ยพี่ช่วยผมดิ
ฟ้า เหี้ย
กูเห็นมึงกำลังได้อยู่กูเลยไม่ตี
เฮ้ยกูไม่ต่อยอีพวกอีเจดีกว่าอีเจดีกว่า
อุ้ยเย็ดแม่โคตรดำสีดำเราโคตรโหดเลยครับผม
เอาเหรอเอาเหรอ
สีดำเราไล่ล่าว่ะ
อะไรเรา
เอาเหรอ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 ไอ้สัตว์
มาดิ
เจ๊เหรอ
อุ้ยเฮ้ยตัวกันเองว่ะ
เจ๊เหรอ
ขอโทษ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 เพื่อน
ไม่เป็นไรนะคนกันเอง
เอาเว้ย เวลายังเหลือเฟือนะครับคุณผู้ชมครับผม
นี่
ไหน
ว่า
หลักการชนะนะครับก็คือนาทีวินาทีสุดท้ายนะครับ โรงเรียนไหนตีหินได้ damage นะครับ
โทษเพื่อนโทษ
อ๋
อ
เหี้ย
ลืมควักมีดครับควักไม้ครับผม
อู้ตีเหรอตีลุงหัวตีลุงหัว
ครับ
คนไหนอ่ะคนไหนอ่ะ
โคตรแค้นเลยผู้หญิงเฮียน่ะ
เอาดิ
ไอ้เสื้อดำเนี่ยนะ
เอ้ยไอ้เสื้อดำ
เนี่ยคนเนี้ยนะ
มีอะไรมีอะไรพี่ชายมีอะไรมีอะไรกัน
เหมือนตรงไหน
มาดิไอ้สัตว์ วิ่งหนีกูได้ไอ้สัตว์วิ่งหนีกูได้
ใครแทงใครแทง
วัวด้วยเว้ย
อุ้ย
ไอ้เอาเอาเอาไป
ครับ
เออเอามันเอามันเอามันเออต่อยมันต่อยมัน
ช่างยนต์ภาคค่ำมาแล้ว
สุดยอด
เจ้าควักของบ้างดิพี่
เอาของเหี้ยอะไรกูต่อยอยู่
โอ้มาช่วยแล้ว
ไหนวะพี่ชาอยู่ไหนวะ
กูสู้อยู่ข้างหน้าปากทางเนี่ยไอ้สัตว์โอ้ยเหี้ยไอ้เบอร์เกอร์
มาช่วยแล้ว
ตายเลย
มาช่วยแล้ว มาช่วยแล้ว
เหี้ยเบอร์เกอร์มาล่อกูตายเลยเหี้ยหน้าปากทางเนี่ยไอ้ก้าไอ้สัตว์กูออกไปไม่ได้กูโดนลูปีไอ้สัตว์อีเจ๊มันเรียกคนมาล่อกูแล้วไอ้สัตว์ เจ๊เหรอมึงเจ๊เหรอไอ้สัตว์เจ๊เหรอมึงอะ
ฮัลโหล
แก๊งเจ๊เหรอไอ้วัวไอ้วัวไอ้วัว
ครับ
พี่ชายหาดกดอะไรไว้ให้มันขี่วะ
เก่งมากเลยสุดหล่อ
สนับไม่มีคีย์นะพี่
ไม่ไม่ไม้อ่ะ
มันแล้วแต่ช่วง
ตีเหรอ ตีพี่ชาหาดกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้หญิงไอ้ผู้หญิง
ไหนไหนไหน
ไปลุยต่อ
ผู้หญิงมีทั้งแบบมีทั้งสนับทั้งมีดเลยผู้หญิง
ได้พูดเปล่าได้พูดเปล่า
ผู้หญิงแม่งมีอาวุธเยอะชิบหายผู้หญิงเนี่ย
รวยเหรอมึงเจอลูกกวาดกูดิกวาดเย็ดแน่โดนกูกวาด
เราจะโป้
ตีสีดำเหรออะไรเล่าโอ้โหทีเดียว
กูตีสัตว์ใหญ่ขอขอนี่ไงขอเอาไปเลยเนี่ยเอาไปเลยขอ
โอ้ย
สีดำนี่เป็นช่างยนต์นะครับ
แล้วขอกับผู้หญิงดีไหมจะขอกับผู้หญิงดีไหม
ลุยฮะไปช่วยสีดำเว้ย
เอ้ยพี่ชายหาสนุกเลยว่ะมีหมัดเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยวัวเอากูอีกไอ้สัตว์ไอ้ก้าเอาเออสวยเออไอ้เหี้ยกูแตกโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
กูแตกไอ้ตา
ได้พูดเปล่าได้
ผู้หญิงผู้หญิง
แฟนกูตายแฟนกูตาย
อะไรอะไร
สวยสวยเพื่อนเพื่อนเอาหัวท้องให้หน่อยปาดปาดคอปาดคออีกรอบ
เหรอมาขโมยรถ
ปาดคออีกรอบปาดคออีกรอบไหนอ่ะ
ไอ้แฟนแฟนมีคนต่อยกู
ไหนวะ
เฮ้ยเอาไอ้แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์
ช่างยนต์ครับอยู่ไหมครับมารวมหินไหมครับ
โดนกูซุนดิโดนกูซุนดิโดนกูซุนดิ
ซุนอะไรซุนอะไรกูจะกวาดแล้วกลางวงมึงโดนกูกวาดกลางวงกลางวงเฮ้ยมันมีของ
ลุงปล่อยมาเซนเต้เราไปเอ้ยมาเซนเต้เราโหดเอ้ยมันมันก็ผิดเราอะลุง
ไปเอาดิไปดิไป
เชี่ยตีจนเพลินเนี่ยโอ้ยเมื่อยมือว่ะไอ้สัตว์
อีผู้หญิงนี่มันมันต้องโดนแล้ว
แต่มันร้ายลุงปล่อยผม
อืม
สวยลุงสวยไอ้ลุงอืมสวย
ใครใครมาดิ
ตาย
เฮ้ยเอาเลยสีแดงเว้ย
แน่
เนียนเลยนะ
แน่
เนียนเลยนะ
เอาจะตีพี่ชายหาดกูเหรอ
ไอหัวไฟไอหัวไฟมานี่มานี่หัวไฟ
ลุงช่วยผมด้วย
เออหวยแล้วอะไรหัวไฟ
โทษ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 
สัตว์จะเอาเหรอ
ตายผู้หญิงตายตายสัตว์
เออมา
ก็เลยสนับ
ตัวนี้เพิ่งเกิด
ไม่เล่นสายสายสเปคไม่เล่นสายสเปคมาค้างมาลุงยี่ผู้หญิงอะ
เหรอ
เออแต่มันโดนผมไปหลายหมัดอยู่ผมเลือดเหลือเหลือน้อยด้วย
มาดิมาดิไอ้กระจอกนี่ไอ้กระจอก
ล้มล้มเออ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ยังทึบมันก็ใช่ครับวะ
เฮ้ยเอามันเอามันตามมัน
ได้เหรอ
ไปไหน
โทษที
ไปไหน
อ้าว
ไปไหน ไปไหนไปไหนแล้ว
ไม่โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เพื่อนกูมาช่วยแล้ว
ตี
ติด
รอไอ้หัวเท้าในสัตว์หัวเท้าเนี่ย
เหี้ยง้างเข้าขี้เลยเหี้ยเข้าเขาเบ้าหน้ากูเลย
โอ้โคตรโหดอ่ะลุงตอนนี้ทีมเรายังโหดอ่ะ
โหดเด้โคตรเยอะอ่ะ
มาที่แบบมีแต่ตัวมือฉกาจทั้งนั้นเลยอ่ะแบบมือตึงๆอ่ะ
ช่างยนต์ตีหินช่างยนต์ตีหิน
เฮ้ยสุดยอด
แหม่ม
นายกไอ้สัตว์
ตีผู้หญิงไม่เคยได้เลยว่ะไอเวนเนี่ย
เฮ้ยลุยเว้ย
เอาเหรอไม่กินหญ้าไม่กินหญ้าฮะกินหญ้ากินหญ้า
เฮ้ยโดนโดนโดน
กินหญ้ากินหญ้า
เอ้ยกูมาเอ้ย
กินหญ้าแทงกูไอ้
ปาดเลยลุงปาดเลยต้องหิน
เรียบร้อย
ดูข้างหลังลุง
เห็นแล้วเห็นแล้ววิ่งหนีอยู่
อ่าเยอะว่ะ
ผมตีผู้หญิง
พี่แมนพี่แมนมันปาดพี่แมน
เฮ้ยยังมีเวลาอยู่ใจเย็นใจเย็น
ช่างยนต์ช่างยนต์ตีคนเอามันไปก่อนครับคนเอามันไปก่อนนะเอามันไปก่อน
ไม่มันครับไม่มันครับไม่มัน
เอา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 
เจอสนับต่อยกูเยอะไอ้เหี้ยเอาตีได้นะไอ้สัตว์สนับเพลงยินเหรอมึงอะได้ดีเหี้ยเจอกู
เอ้ยเฮ้ย
ไปไหนแล้ววะลุงมาโดนตีจนมัน
โดนตีหนีไปแล้ว
ยังยัง
วิ่งเข้าวงเสื้อดำเว้ย
เอาเอา
เฮ้ยเอาเว้ยไม่มีใครเอ้ย
ต่อยประธานกูต่อยประธานกู
เออเอา
ช่างยนต์โซ่โซ่
เออเอามัน
ช่างยนต์ไว้ลายสู้ตายคือต้นต้
อะไรอะไรเล่าเอามาเอามาเด้เออ
โอ้ยเหี้ยกูโดนเหี้ยอะไรวะ
โดน
ตายตัดบัตรเหี้ยอะไรวะหมัดอวกาศไอ้สัตว์เจ็บไอ้เจอหมัดอวกาศตายเลย
เอาเว้ย
ตัดสวยตัดมัน
ควักของเลยควักของเลย
ตัดให้
ลุยครับผม
ตัดทีตัดทีสวย
อุ้ยเมื่อกี้เพิ่งเมื่อกี้เพิ่ง
เอ้ยเอ้ยพี่เกือบโดน
ตัดที
เอ้ยยาว
สวยสวยโทษทีโทษที
ตีไม่ตายวะ
เอ้ยเอ้ยตัดทีบอกพี่บอกให้เพื่อนช่างยนต์พอ
ตัดแล้วโหได้เอ้ยได้ได้ได้ด่วนเลย
โอ้ยตีกูอีกไอ้เหี้ยแมนที่
ไม่ได้ตีพี่เมื่อกี้ผู้หญิงมันต่อย
ไอ้
โหโดนขี้ป่ะ
ไหนวะ
เฮ้ยมันเอาช่างยนต์มาไอ้เหี้ยเหี้ยนี่จะเอา
เอาเว้ย เฮ้ย
ช่างยนต์พาข้ามเว้ย
เฮ้ยมาช่วยเราเว้ยช่างยนต์
สู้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 
โอ้โหไอสัตว์แม่งมันเล่นกันฝั่งนี้เลยมาช่างยนต์กูอยู่ตรงนั้น
หัวแล้วเว้ย
ฝั่ง
มาดิออกมา
ช่างยนต์ต้องตีช่างยนต์
โอ้ยพี่พี่วัวผมมาช่วยแล้วพี่
ตีมันต้องตี
ผมมาช่วยแล้ว
ช่างยนต์อย่า
ไม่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 ช่างยนต์
ผมมาช่วยแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย
อะไรเรา
ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย
หวดมาดิหวดมาดิหวดมัน
เออ
โทษไป
เอ้าเฮ้ยพวกมันเองเว้ย
นี่
เอ้ย
ลงมาดิเธอ
ตีเต็มเต็ม
เธอลงมาดิเธอ
โอ้โหหญิงเสื้อขาวไม่กล้าเข้าไปในข้างในแล้วเว้ยอยู่วงนอกแล้วเว้ย
สนับสนับโดนสนับช่วยด้วย
ไอ้ไอ้
ใจเย็นพี่ชายใจเย็น
ของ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 
ฮะอยู่บ้านไง
ลุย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 
ไม่ได้รับมา นอนบ้าน
ร้อยแล้วเราร้อยละ
อะไรเนียนเลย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 
ลงช่วยด้วย
ช่วยแล้ว
ช่างยนต์อย่าตีหินช่างยนต์อย่าตีหิน
ไอ้แก่
นี่ นี่
เฮ้ยไหวเปล่า
นี่
เฮ้ยวัวสู้วัวสุดยอดวัว
ตัดได้แล้ว
ไอ้เหี้ยตะดับว่าไอ้ตะเอาสวย
ตัดได้แล้ว
ไอ้เหี้ยกูต่อยหลุดไอ้สตีมันกูต่อยหลุดตีมัน
ตัดได้แล้ว
อะไรอะไรสุลต่านสุลต่านอะไร
ตัดได้แล้ว ฮะ
เฮ้ยมาช่วยแล้ว
พี่พี่พี่
นี่ช่วยแล้วไอ้ตูตีหินไอ้ต้องตีคุมไว้คุมหินไว้ เฮ้ยโจ๊กเกอร์เหรอเนี่ยไม่ใช่นี่หว่า
โอ้ย เฮ้อเฮ้อ
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โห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 
ช่างยนต์อย่าตีหินนะ
โอ้โห หัวให้ยับหัวให้ยับ
ไปไปผมไป
ไปไหน
แกปล่อยผมไป
เดี๋ยวแม่เจอช่างยนต์ภาคค่ำ
ตัดให้ ตัดให้
ได้ครับ
ตัดให้ ตัดให้
อันนี้
หมาดิ
มาดิ
เอาแหวกใครแหวกเข้ามาตรงเพชรนี่โดนเราครับผม
อ๋อไม่ใช่นี่ครับ
เฮ้ยเนียนเว้ยเนียนเว้ยเนียนเว้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งเนียนเว้ยสีน้ำเงินเนียนเนียนหินเว้ย
เนียนเหรอขอโทษครับขอโทษครับ
อารมณ์ชั่ววูบครับพี่ชาย
กูตายกับไอสัตว์ไอ้กูโดนไม้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษครับ
ตาย
กูว่าหัวหัววัวกูดูดไม้ดีไป ไอ้หัววัวแม่งดักไม้โคตรดีเลย
มันเห็นง่ายมั้งเนี่ย
อย่าจ้วงกูนะเรียบร้อยกูโดนอีกแล้ว
อุ้ยนายกครับ
หนีเหรอ
โอ้ยเหี้ย
มาเว้ยนายก
นายกนายกมาเว้ยนายกมาเว้ยคนนี้ครับเสื้อแดง
พี่พี่พี่
หมดเลยหมดเลย
เขาจะมาตีเขาจะมาตี
นายก
เฮ้ยมาแล้วเว้ยสีแดงมาเว้ย
สีสีแดงแม่งอยู่เอาฝั่งนี้มาสีแดงเอาฝั่งเราไอ้เหี้ย
ก็มาดิ
ไอ้ต่อยคนไม่มีทางสู้เราอะฮะ
ก็มาเข้ามาดิ มาดิ
คิดว่าเก่าเหรอ
เอาอี
ต่อยคนไม่มีทางสู้เหรอเอาเออเออสวยจำ
ช่างยนต์คุมหินช่างยนต์คุมหินไว้
โรงเรียนไปฟาดทีไปเลย
ช่างยนต์คุมหินไว้นะ
อะไรกูลากเขาหาพวกครับผมแล้วก็ทืบเฮ้ยสีแดงแม่งเริ่มเยอะว่ะ
เอาสีแดงกันดิเอาสีแดงก่อนดิ
โทษโทษโทษ
เฮ้ยสีแดงมันขนมาเยอะแล้วเว้ยเอาสีแดงก่อนเว้ย
เนียนเหรอเนียนเหรอ อุ้ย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 
ไอ้เหี้ยฝั่งนี้แม่งเอากันว่ะ
เนียน
ถึงเวลาแล้วต้องไปช่วยแล้วครับผม
ด้วยค่ะ
พี่อย่าไปตีหลังเพื่อนดิพี่ต้องไปตี พี่แมนอ่ะพี่ไปตีหลังเพื่อนตลอด
ดูผู้หญิงโดนลุม
เฮ้ยตีหินตีหินตีหินเออดีเดี๋ยวกูกันให้
ตีหินตีหินพี่
ขอโทษขอโทษ
โอ้ยเพื่อนอย่าตีกันดิ
ขอโทษ
อย่าตีกันดิอย่าตีกันดิ อย่าตีกัน
อย่าตัดกันเองดิ
อย่าอย่าอย่าตี
โทษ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 
เอ้าเฮ้ย
อุ้ยเรียบร้อย
ตีหินก่อน เดี๋ยวเหลือร้อยวิค่อยตีก็ได้นะเหลือนาทีสุดท้ายก็ได้เออไม่ต้องรีบ
ช่างยนต์เหลือร้อยวิก็ค่อยตีก็ได้นะครับผม
ช่างยนต์ตีต่อเลยช่างยนต์
เราเยอะ
หรือว่าตีเลยก็ได้ครับ เอาชัวร์
เราเราตัดไอ้พวกวงนอกไอ้ตัดไอ้พวกวงนอกออก
เดี๋ยววงนอกเดี๋ยววงนอกผมให้
ตัดวงนอก
ไม้ไม้ไม้วงนอกนะครับให้มาต่อยหินเลยช่างยนต์
ช่างไฟมาช่างไฟเอาช่างไฟกัน
ช่างยนต์ได้พอช่างยนต์พอช่างยนต์พอช่างยนต์ออกออกบัตรเลยออกบัตรเลย
ตัดไอ้พวกวงนอกเลยไปตัดวงนอกเลย
ออกออกมาก่อนพี่ค่อยตัด
รอรอใจเย็นทุกคน
แปดใจเย็น
เฮ้ยแปดกูเอง
ตัดตัดสวย
เซียนด้วยกูเซียนเซียนมึงตัดมึงตัดกูอ่ะมึงต่อยกูแล้ว
อย่าตัดกันเองอย่าตัดอย่าตัดกันเอง
โอ้ยเหี้ยนี่เอาดิ
ตัดแล้วตัดแล้วโอ้โห
เออสวย
ตัดตัดวงนอกช่างยนต์
ตัดวงนอกไม่ต้องตัดวงในตัดวงนอกไปเลย
ตัดนอกตัดนอกอย่างเดียวเลย
อุ้ยอุ้ยเจ็บนะเราเจ็บนะเธอ
ปัดดูดเหรอ
ตัดให้แล้ว
สวย พอ
ตัดให้แล้ว ตัดให้แล้ว
ดูเลยดูวงนอกเลยสีอื่นคือแม่งหมดเลย
กันกันนอกกันนอกกันนอก
การรอบนอกเลยการรอบนอกเลยการรอบนอกเลยสีดำการรอบนอกเลย
เดินทำไมวะ
ไอ้การรอบนอกเลยพี่การรอบ
การรอบนอกการรอบนอกไม่ต้องไม่ต้องไปนัวเนี่ยไม่ต้องไป
สีดำสีดำยืนเป็นวงกลมเลยใครหลุดเข้ามาฟาดเลย
ช่างยนต์ยืนเป็นวงกลมไว้
เฮ้ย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 
วงกลมวงกลม
ตัดได้หน่อยตัดได้หน่อยตัดได้หน่อย
ขอโทษ
ตัดได้หน่อย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
แปดแปดตามกูมาแปด
สวยสวย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่โอ้มา
ก็มาดิวะ
มาเด้ก็มาเด้ก็มาเด้
แม่จะแช่
หรืออะไร
มันลุมหินแล้วเราเตรียมไปตีหินเลยแม่งลุมไปลุมหินแล้ว
เดี๋ยวแช่
วงกลมพี่ผ่านวงกลมตี
ช่างยนต์ยืนวงกลมไว้
ตัว
โทมหินโทมหินไปโทมหิน
ช่างยนต์ยืนวงกลมไว้ครับ
หมดเลย
ตัดได้แล้วเพื่อน
มันวิ่น
ตีหินตีหินตีหินก่อนตีหินก่อน
เอาหินก่อนตีหิน
ช่างยนต์ลงช่างยนต์ช่างยนต์ลงเลย
คนไหนเว้ย
สวย
พอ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 
พอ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 
พอช่างยนต์ถอยออกมา
ตีต่อดีตีต่อ
ถอยออกมาช่างยนต์ถอยออกมา
ตีคน
ตีต่อช่างยนต์
ไม่ไม่ไม่
ช่างยนต์ถอยมาช่างยนต์ถอยมาเลยไม่ต้องต่อยแล้วพี่
สวยสวยสวยตีคนตีคนตีคนไว้สวย
ได้แล้วก็มาดิครับไอ้เวน
ช่างยนต์ตีคนช่างยนต์ตีคน
พอ
คือโยน
พอโยนโยนไม่ต้องรอแล้วโยนรอแล้วโยน
โยนออกมา
โยนพอโยน
โยนออกมาแล้วโยนออกมา
สวยสวยสวย
เฮ้ยเบาเว้ยเบาเว้ย
ไม่เลิกตีเฮ้ย
เฮ้ยช่างยนต์เข้าเว้ยช่างยนต์เข้าเว้ย
มาก
มา
ดินอกลงนอกรอบได้นะ
เฮ้ยช่างยนต์พาเข้าเว้ย
พี่ชาย
งงช่างงงนอกรถได้เหรอ
ไปไหนต่อนะเหรอ
อ่าเดี๋ยวกลับโรงเรียนเลยลูกพี่ลูกพี่กลับโรงเรียนเลยลูกพี่
ฮะใช่ใช่ใช่
ครับคุณผู้ชมครับนะช่างยนต์ภาคข้ามของเราก็ชนะเหมือนเดิมครับผม
ผมไซก้าเอง
อยากไปคันนี้จังเลยอะครับ
ไปลงจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอุ้มลงมา
โอเค
อะไรนะครับ
อันนี้คันลูกพี่ผมนะฮะ
พี่ชายหาดอุ้ม
ไม่ย้ายโรงเรียนครับ
อยู่ไหนอะไม่ได้อุ้มใครอะ
เราจะกลับโรงเรียนกันก่อนครับผม
อุ้มพี่พี่แมนมา
ไหนแมนอยู่ไหนมาทั้งทีดิแมนมึงกลับกับใครกลับกับคนกับคนนั้นเหรอ
ฮัลโหลครับอะไรนะ
นะครับอุ้มกลับโรงเรียนก่อนนะครับ
เอาไอ้ก้าไอ้เหี้ยขึ้นเลยเพ
ใช่ไหม
น่าน่าน่าจะใช่ฮะ
แฟดขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่
พี่แมนไปรับพี่